สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราวนอยู่ในปัญหาแล้วก็หาทางออกไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะสรรพนามที่เราใช้คุยกับตัวเองค่ะ หนึ่งนะคะ สรรพนามสองเรื่องราว เรามาดูกันค่ะว่าสรรพนามที่ใช้กับตัวเองมีความสำคัญยังไง เวลาคุณเกิดปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องดีๆก็ตาม คุณพูดกับตัวเองยังไงคะอ่ะสมมติเกิดปัญหาส่งงานไม่ทันแบบนี้นะคะ คุณจะพูดกับตัวเองว่าโอ้ฉันนี่มันแย่นะโอ้ฉันนี่เอาอีกแล้วนะ ทำไมฉันเป็นคนแบบนี้ล่ะ นี่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ฉันน่ะมันอย่างนั้น เรานี่มันอย่างนี้ โอ้เรานี่มันอะไรอะไรต่างๆนานา แล้วก็วนอยู่ในปัญหาอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะเราไม่ได้มองมุมกว้างไงคะ เราลองถอดตัวเองออกมาดูตัวเองค่ะ ด้วยการใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่าเธอ แล้วก็เรียกชื่อตัวเองด้วย อ่ะสมมติอย่างปอเนี่ยนะคะ ชื่อแมงปอนะคะ แมงปอสมมติแมงปอเนี่ยทำงานแบบส่งช้า ช้าอีกแล้วช้าเป็นครั้งที่สามแล้ว ปอก็จะต้องพูดกับตัวเองว่า แมงปอ เธอทำงานช้าอีกแล้วนะ นี่เธอส่งงานช้าอีกแล้วนะ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ไหนเรามาแก้ปัญหากันสิ นี่คือตัวอย่างค่ะ คือเรียกแทนตัวเองว่าเธอ แล้วก็เรียกชื่อตัวตัวเองด้วย เหมือนหนึ่งกับว่าเราถอดตัวเองไปเป็นอีกคนนึง แล้วก็คุยกับตัวเองนะคะ เป็นตัว เป็นตัวเราสองคนคุยกัน สนทนากัน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ให้ระวังเรื่องบทสนทนาด้วย คือเมื่อเราถอดตัวเองไปเป็นอีกคน เราต้องเป็นเพื่อนกับตัวเองนะคะ ไม่ใช่เป็นศัตรู เป็นคนที่ซ้ำเติม เช่นแบบว่า เธอนี่มันแย่นะ ทำไมเธอเป็นแบบนี้อีกแล้ว เราไม่เอาบทสนทนาแบบนี้นะคะ เราต้องเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง ด้วยการใช้ถ้อยคำที่มุ่งไปที่การแก้ปัญหา หรือมุ่งไปที่การปลอบโยน ปลอบใจ และชักชวนกันไปในทางที่ดี ชวนคุยไปในเรื่องที่ดีนะคะ แบบนี้จึงจะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกับตัวเองได้นะคะ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ